ซื้อเถอะครับท่านผู้ชม1.99 ล้านเท่านั้นเจ้า Audi TT นะครับรถปี 2021 รถ 60,000 กิโล จัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินดาวน์มาพร้อมล้อแม็กแท้ BBS ขนาด 19 ราคามูลค่าอยู่ที่ 160,000 กว่าบาท มาพร้อมท่อ Remus นะครับราคาเกือบแสนกว่าบาทมาทั้งเส้นเลยคุ้มมากๆท่อคู่ออกจริงทั้งใบนะครับท่านผู้ชมเสียงหวานนุ่ม รถ 60,000 กิโลแต่ภายในใหม่มากๆดูการดูแลรถของเขานะครับทุกซอกทุกมุมอย่างกับรถป้ายแดง ภายในของเขาไม่จำเจอย่างกับรุ่นอื่นนะครับปรับอันนี้อยู่นี่ปรับอุณหภูมิอยู่นี่โหมดแอร์อยู่นี่ เปลี่ยนทิศทางลมก็ตรงนี้ นะครับหน้าจอกล้องถอยก็อยู่จอนี้เพื่อไม่ให้ละสายตาในการขับขี่นี่เกียร์ทอนิกของเขาโอ้โหขับสี่มันมากๆเบาะหนังผสม Alcantara เวลาเทโค้งอ่ะตัวมันไม่ปลิวสปอร์ตคูเป้แต่สัมภาระข้างในเก็บได้เยอะอุปกรณ์มีให้ครบเจ้า TT 1,990,000 บาทปี 21 60,000 กิโลผ่อนสบายๆเพียงแค่เดือนละ 36,000 บาทฝากไว้ด้วยนะครับลงให้ในสัญญาซื้อขายว่ารถไม่เคยชนสีเดิมโรงงานหมดเลยซื้อรถกับเราที่นี่สบายใจได้เลยเพราะว่าที่นี่มากกว่าความไว้วางใจครับ ท่านผู้ชมสวัสดีครับซื้อเถอะครับ 1,990,000 บาทผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 36,000 บาทกับเจ้า Audi TT นะครับปี 2021 รถที่ใช้งานมาแล้ว 61,000 กิโลท่านผู้ชมครับ เรื่องราวของคันนี้มีอยู่แบบนี้ครับมดขับรถไปซื้อที่ชลบุรีก็ได้ไปเจอพี่ยุ่นและพี่หญิงนะครับเขาก็บอกว่ารถคันนี้เขาออกมาช่วงแรกๆเนี่ยเขาอะขับใช้งานมันทุกวันเลยไม่ว่าจะไปเขาค้อไปเพชรบูรณ์เชียงใหม่เขาขับจากชลบุรีเนี่ย วิ่งไปโน่นอ่ะ โอ้โหเขาบอกว่าขับได้สบายไม่ปวดหลังส่วนใหญ่คูเป้ของแกเนี่ยแกบอกว่าขับคันโน้นก็ปวดหลังขับคันนี้ก็ไม่สบายแต่คันนี้มันใช้ได้ในชีวิตประจำวันทุกวันจริงๆ ท่านผู้ชมครับเจ้าคันนี้ 1,990,000 บาทคิดตามมดนะฮะของแต่งมีล้อ BBS แท้ขนาด 19 นะครับยางใหม่ยังนุ่มอยู่เลยนะฮะนี่ ล้อมูลค่า 160,000 บาท มีท่อ Remus นะครับท่อเนี่ยซื้อมาทั้งเส้นเลยนะครับมูลค่าของเขาเนี่ยอยู่ที่แสนกว่าบาทรวมเป็น 260,000 แล้วใช่ไหมครับ 260,000 แล้วเนี่ย คิดตีวงกลมเลยครับ 300,000 บาท พักฟังเสียงท่อแป๊บหนึ่ง แล้วเวลายากลากซัดยาวๆนะโอ้โหเสียงมันแบบนุ่มละมุนมากและเป็นเสียงท่อที่ยังเปิดเพลงในรถฟังได้โดยที่รู้เรื่องนะฮะบางคันใส่ท่อมาโอ้โห ฟังเสียงในรถคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะครับอันนี้ก็เป็นคนที่ชอบท่อ soft เบาๆนะฮะราคารถนะครับ1,990,000นะครับลบ 300,000 บาทของแต่งเท่ากับคุณซื้อรถคันนี้เพียงแค่1,600,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ถูกมากๆกับรถปี 2021 และสภาพที่มันใหม่ขนาดนี้ วันแรกที่มดไปเอารถมาเนี่ยครับรถทั้งคันเลยเนี่ยพี่เขาแรปฟิล์มใส่เอาไว้นะครับแต่มันผ่านมารถปี 21 22 23 24มันผ่าน3ปีแล้วมดกลัวว่าอายุของฟิล์มเนี่ยมันจะหมดอายุมดก็ให้เด็กมดเนี่ยแกะฟิล์มออกปรากฏว่าแกะแล้วสีเนี่ยแลกเกอร์ทุกอย่างยังใหม่มากๆและสีไม่มีหลุดออกตามสติกเกอร์มาสักชิ้นเลยนั่นคือพี่เขาติดไว้แบบดีมากตอนที่ติดเนี่ยเขาบอกว่าประมาณแสนกว่าบาทนะครับอ่ะ ฝากไว้ด้วยนะครับฟังของดีไปแล้วนะฮะอ่ะดู เก็บของเก็บสัมภาระได้เยอะเลยทีเดียวนะครับกระเป๋าใบใหญ่เดินทาง2ใบถ้ายังไม่พอไม่จุใจไอ้เบาะเนี้ยสามารถพับได้อีกนะฮะนี่พับเก็บลงไปได้อันนี้ก็เอาออกได้นะครับประมาณนี้ไป เราไปชมบรรยากาศข้างในกันหน่อยว่า ไอ้รถ 60,000 โลอายุ3ปีเนี่ย มันใหม่จริงไหมของมดมาดูกันถ้าไม่ใหม่มดไม่ซื้อมาแน่นอนครับนี่แผงประตูไล่ไปเลยนะฮะหนังไม่มีรอยนะฮะอันนี้ผ้า Alcantara นะครับนี่ผ้านี้นะฮะ Alcantara และแอบมีแคปคาร์บอน Kevlar ตรงมือเปิดนิดนึง คอนโซลนะครับที่มี ช่องแอร์เนี่ยสปอร์ตหรูหรามากๆนะครับพวงมาลัย multi นะครับเกียร์ Tiptronic นะครับตัวนี้เป็น quattro ขับ4ขับมันมากขับสนุกมากนะฮะไอตัว ปรับแอร์อุณหภูมิเนี่ยอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับพัดลมนะอยู่นี่อุณหภูมิโหมดแอร์เปลี่ยนทิศทางแอร์ให้หมุนอย่างนี้ ดีไซน์เขาแปลกมากเจ้า Audi นะครับ และ หน้าจอเนี่ยตรงนี้ไม่มีจอเหมือนรุ่นอื่นเขาเอาจอแสดงผลเนี่ยมาอยู่หน้าจอนี้ เพื่อไม่ให้เราอะละสายตาในการขับขี่สามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้นะครับปุ่มเปลี่ยนโหมดอยู่ตรงนี้ นะครับกดเปลี่ยนโหมดได้หรืออยากจะ change เกียร์เล่นเองปุ๊บอย่างนี้ได้เลยนะครับ Paddle Shift ก็มีให้ไม่ขาดตกบกพร่องมาครบหมดเลยนะครับสภาพใหม่มากๆแก้วน้ำของเจ้า Audi ก็ยังอยู่ไม่ใช่แก้วโทษทีไอ้ที่เขี่ยบุหรี่คงไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้นะครับประมาณนี้อันนี้ก็เป็นที่วางแก้ว และเก็บของนะครับนี่เลยใหม่มากๆนะครับห้องเครื่องเนียนมากๆ พี่ยุ่นกับพี่หญิงเนี่ยเป็นคนที่ดูแลรถได้เป็นอย่างดีวันที่ไปซื้อเนี่ยถามพี่ครับล้อ BBS เนี่ยเปลี่ยนมากี่บาทครับพี่ยุ่นตอบว่า 160,000 บาทครับมด แล้วคุณแฟนพี่หญิงเนี่ยรู้ไหมครับเขายิ่งกว่ารู้อีกเพราะเขาเป็นคนเลือกลายนี้นั่นแหละครับที่ไปที่มาเป็นผู้หญิงที่ชอบแต่งรถพี่ยุ่นก็ชอบขับสนุกนะฮะอ่ะก็ฝากเจ้าน้อง Audi คันนี้ไว้ด้วยนะครับ TT ปี 21 60,000 กิโลนะครับผ่อนสบายๆเพียงแค่เดือนละ 36,000 บาท ราคาเสนอขายอยู่ที่ 1,990,000 บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินดาวน์ระบุให้ในสัญญาซื้อขายไม่ชนหนักไม่จมน้ำสีเดิมทุกชิ้นรถพร้อมใช้งานช่วงล่างนุ่มเงียบเครื่องเกียร์ยนต์สมบูรณ์ไม่มีอะไรที่ไม่ดีเลยนะครับซื้อรถกับมดที่นี่ที่นี่มากกว่าความไว้วางใจครับมดฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ